สวัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อกันกับเรื่อง loop นะครับ ใน loop ต่อไปที่ผมจะให้ทุกคนได้ดูนะ มันคือ loop ที่ไม่ค่อยได้ใช้อะนะครับ ก็ตั้งแต่เขียนโปรแกรมมาก็ไม่ได้ใช้เลยนะท่านนะจะได้ใช้ทีหนึ่งแต่ไม่รู้ก็ไม่ได้อะนะครับ loop แบบนี้เขาเรียกว่า do loop do loop while ครับ เขาเรียกว่า loop do while ครับ loop do while ลักษณะการทำงานของ loop ก็คือจะทำงานอย่างนี้ครับ มันจะทำคำสั่งทำคำสั่งทำคำสั่งเสร็จปุ๊บแล้วก็มาตรวจสอบเงื่อนไขกันข้างล่างนะครับพอตรวจสอบเงื่อนไขเป็นจริงก็จะวนมาตรงนี้ กรณีที่เป็นจริงเนี่ย เงื่อนไข กรณีที่เป็นเท็จข้างล่างอย่างนี้นะครับ นี่คือ loop do while ชัดไหมไม่ชัดแต่ออกเขียนได้ใหม่นะ loop do while จะทำงานนี้ครับนักศึกษาครับอย่างนี้อย่างนี้อันนี้คือการทำงานการทำงานการทำงานเสร็จปุ๊บแล้วมาตรวจสอบเงื่อนไขกันตรงนี้ แล้วก็วนมาตรงนี้นะครับ คือในกรณี เงื่อนไขนะครับ ถ้าเป็นจริง จริงก็จะมาอย่างนี้ ถ้าเป็น เท็จ ก็คือจบ นี่ครับการทำงานของ loop do while ทำนี้ครับ จะลงมาทำคำสั่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสร็จแล้วค่อยมาตรวจสอบเงื่อนไขถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็วนกลับมาทำใหม่อย่างนี้นะครับ เป็นยังไง loop do while ก็อธิบายคร่าวๆกันไปแล้วไปดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างโปรแกรมไม่ยากเลยนะครับ ผมก็แค่ อย่างนี้จริงๆนะ แค่นี้เนี่ย ก็เอาไว้ไว้ข้างล่างอ่ะ <laughs> แค่นี้ครับ แล้วก็เติม do ครับ ถึงเรียกว่า do while ไง แค่นี้เสร็จแล้วดู do while นะครับ ก็มาดูผลลัพธ์ได้เลยนะเนี่ยดูแล้วก็มี while อยู่ข้างล่างนะครับอ๋อจะลืมไปลืมต้องมี semicolon ด้วยนะ ตรง while นะครับถึงจะจบคำสั่ง เนี่ยครับย้ายจากบนลงล่างก็ใส่ do เข้าไปแค่นั้นแหละแล้วก็ run เห็นไหม ยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหมได้10วันเหมือนกัน ต่างกับ loop while ไหมครับ ไม่ต่างเนาะ <laughs> ไม่ต่างเลยนะครับไม่ต่างเลยนะครับ แต่ทีนี้มันใน loop do while เนี่ยมันจะไม่เหมือน loop while ก็ตรงนี้ครับ สมมุติง่ายๆว่าถ้าผมเงื่อนไขเป็นเท็จเลยอ่ะใส่ศูนย์เท็จไหมศูนย์น่ะเท็จนะศูนย์คือเท็จหนึ่งไอ้ที่ไม่ใช่ศูนย์คือจริงนะ run เป็นไง เอาทำไมได้มาวันแรกอ่ะ เพราะ loop do while มันไม่เหมือนกับ loop while นะครับ loop do loop while ตรวจสอบ เงื่อนไข ก่อน ค่อย ทำนะครับ แต่ loop do while ทำก่อน เออ มันทำก่อนไงนึกออกไหมต่างกันตรงข้ามกันตรงนี้ทำก่อนแล้วค่อยตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ เพราะฉะนั้น loop do while เนี่ย อย่างน้อยๆ มันจะต้องทำหนึ่งครั้งอะนะครับ อย่างน้อยๆต้องทำโค้ดตรงเนี้ยหนึ่งรอบหนึ่งรอบอย่างน้อย นี่คือ loop do while ครับ ทีนี้แล้วไงอ่ะ ก็ที่เหลือจะทำรอบต่อไปไหมก็ต้องมาตรวจสอบเงื่อนไขกันตรงเนี้ย อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ต่างกันตรงนี้เห็นไหมก็ผมทำอะไรเมื่อกี้ผมก็แค่เอา while ไว้ข้างล่างเติม semicolon แล้วเติม do เข้าไปข้างบนแปะเข้าไปอย่างเงี้ยสลับแค่นี้เองนะครับจากโค้ดที่แล้วนะครับ นี่คือการทำงานของ loop do while นะครับใน loop do while ผมจะไม่อธิบายเลยมากแต่ให้นักศึกษาได้เข้าใจว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยครับโดยปกติมันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะนะครับ loop do while นะครับ ก็ไม่เน้นตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็น่าจะทำให้นักศึกษาได้เข้าใจนะว่า มันเป็นอย่างนี้นี่เอง loop do while นะครับ เนี่ยแล้วก็ run นะฮะมันเหมือนกันครับมันต่างกันตรงนั้นเอง loop do while จะทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งเท่านั้นเองแต่ loop while ต้องตรวจสอบก่อนแล้วค่อยทำฉะนั้น loop while เนี่ยมันอาจจะไม่ทำเลยก็ได้นะ แต่ loop do while เนี่ยมันต้องมีทำหนึ่งครั้งแน่นอนครับในแล้วก็ให้นักศึกษาเขียนโค้ดแบบนี้นะครับ เขียนโค้ดตามตัวอย่างนะครับ ส่งชัดๆเขียนโค้ดตามตัวอย่างนี้นะครับ ส่งเข้ามาใน Classroom นะครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้ครับ